ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ somedayou จิน เอ้ย
ไม่เคสสิใช่
วันนี้เราก็จะมาเปิดกรุกระเป๋า
โหเยอะมากเคสมีกี่ใบเนี่ยซื้อมา
ทั้งหมดวันนี้ก็จะมีประมาณ 10 กว่าใบ
เรียกว่าเยอะไหมก็บ้ากระเป๋านิดนึงของใครของเคส
ของจินด้วยจินของจินก็เยอะเหมือนกัน
อ๋อของเราด้วย มันเป็นกระเป๋าที่แบบว่าเราสะพายได้ทุกวันอ่ะ
ใช่ แล้วก็ใน rate อยู่ใน rate ราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพัน แล้วก็ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ จะเป็นกระเป๋าแบบเน้นแนวดีไซน์ ไม่ได้เป็นแบบทางแบรนด์เนมเนาะ
เราจะทิ้งพิกัดร้านทุกร้านให้ทุกคนเลยใน description จะได้หาแบบหาง่ายๆ ถ้าเกิดว่าใครหายังไม่เจอก็เดี๋ยวในคอมเมนต์นะทุกคนเดี๋ยวไปปักหมุดไว้ให้นะคะ
ใบนี้คือเคสใช้บ่อยมาก แล้วก็เป็นสะพายไหล่
หนังมันจะนุ่มๆหน่อยอ่ะดูทุกคนมันจะมีความแบบดึงๆนิดๆอ่ะเราว่าหนังดีเลยนะ
ตัวนี้มีสายเดียวมีแค่สายสะพายไหล่แบบนี้
เขาก็จะมีปรับสายได้เนี่ยเจาะรูไว้ให้ แล้วก็ไปปรับสายกันได้เนาะ
แล้วก็ซิปเปิดปิดง่าย
เขามีซับนะ อ๋อเนี่ยเขาจะเป็นซับสีดำนะ คล้ายๆผ้าล่มอ่ะ แล้วก็มีซิปแบ่งช่องซิปอีกอันนึง
ข้างในใหญ่จุของได้เยอะเห็นเล็กๆแบบนี้แต่คือสามารถจุของได้เยอะเลย
เราชอบตรงที่แบบว่าเขาแบบทำกระเป๋าขาวอะแต่ว่ามีความแบบอะไหล่สีทองอะมันทำให้แบบดูแบบ luxury
ใช่ แล้วก็แบบเวลาใส่ชุดไปทำงานเนี้ยเราว่ามันใช้งานง่าย
ใช่ไหมรู้สึกไหม
มันเหมาะกับหลายๆลุคเลย
คือแบบมันก็ควรมีอะน่ารักมาก
นี่ให้ดูร่องรอยของการใช้งานบ่อยมาก จริงๆคิดว่าน่าจะเช็ดได้แหละ
ถ้าสังเกต
แต่ว่าเคสยังไม่ได้เช็ด
อ๋อ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะทุกคน
ยังไม่ได้ความสะอาด รู้สึกตัวนี้ใช้มาซื้อมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วปะ ก็ใช้แบบมีช่วงหนึ่งคือใช้ทุกวันทั้งอาทิตย์เลย ก็ยังอยู่ทนในราคาที่แบบร้อย
ไม่ถึง 200
ร้อยนิด
ร้อยกว่า
ตัวนี้ก็โอเคชอบมาก ใบที่3ก็จะคล้ายๆแบบทรงเมื่อกี้หน่อย วัสดุเขาจะเป็น
จะแข็งๆอย่างนี้
ตัวนี้ก็จะดูมีความ luxury มากขึ้น ทั้งๆที่แบบในราคาแบบร้อยกว่าๆเอง
แต่ว่างานซิปก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น เพราะว่างานซิปเขาจะมีความแบบมันจะเย็บมาแบบขรุขระขรุขระนิดนึงอะ
รู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็นหนังแข็งๆ มันจะจุของได้ไม่เยอะมาก แต่มันก็ใบค่อนข้างใหญ่แล้วก็กว้างอยู่นะ
ใหญ่
ถ้ามีแค่กระเป๋าตังหูฟัง
ใส่ได้
สายชาร์จ แล้วก็กระเป๋าใบยาวก็ใส่ได้ ก็โทรศัพท์ก็ใส่ได้ประมาณนี้
อันนี้เขาจะเป็นรูปทรงแบบโค้งมนตรงนี้ป่ะ
เหมือนครึ่งวงกลม
แล้วก็ detail เขาจะมีตรงเนี้ยถอดสายได้ ก็เลยงงว่าตรงเนี้ยทำไมอันนี้ถอดได้ อันนี้ถอดไม่ได้ เนี่ยมันถอดได้อย่างเงี้ย ประมาณ200มั้ง ถ้าจำไม่ผิดใบเนี้ย แต่ว่าก็ rate ราคาเนาะ ก็ตามนั้นเลยอะ มันจะมีแบบความแบบเก็บขอบอะไรเงี้ยไม่ดี แต่ถ้าถามว่าสะพายไกลๆแล้ว เราเก๋ไหมก็เราว่าก็เก๋นะ ดูดิ สะพายไกลๆแล้วก็แบบ เออ ก็ดูดี หมายถึงกระเป๋า อ๋อไม่ใช่หมายถึงเรา
น้องจะมีความเป็นถัง
อันนี้เขาเรียกว่าผ้าอะไรอ่ะ
ผ้าแคนวาสผ้าแคนวาสแบบหนาๆแล้วก็ข้างในเป็นหนังแบบแข็งๆ
แล้วก็มันจะมีความเป็นแบบเหมือนผูกถุงตรงนี้ด้วยนะนี่ตรงนี้ผูกได้ก็แอบมีแบบอะไรไม่รู้ข้างในเพราะว่าใช้งานไง
เคชอบตรงที่มันใส่ของได้เยอะเนี่ยด้วยความที่มันแบบ
เป็นรูปทรงถังอะเนาะ
เป็นรูปทรงถังเช้าๆรีบๆก็คือหยิบทุกอย่างโยนลงมาในนี้ใช้มาน้องก็จะมีความ
ยัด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  นิ่มลง
ย้วยขึ้นนิดนึง
เนี่ยเห็นไหมเคสทำเปื้อนอีกแล้ว
สภาพ รอยเลอะลิปเลอะลิป
อ๋อซักซี่เคสนี่เราชอบแบบเนี่ยถือเป็นทรงถังอย่างเงี้ย
บางทีเขา flash sale เงี้ยจะเหลือ195
เอาไว้ไปใส่ไปทะเลอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะเข้านะใช่ป่ะใช่ป่ะ
เออ ใช่ไปทะเลก็เหมาะอุ้ยใบนี้เราชอบมากเราจะไปซื้อตามจริง
คือแบบหนังมันนิ่มมากเราสองคนเป็นคน crazy ความหนังนิ่มใช่ไหม
ใช่แล้ว
ด้วยความที่วัสดุมันจะเป็นแบบเนี่ยมันจะแบบเนี่ยใช้เรารู้สึกแบบนุ่มจังฟินบริเวณสายของเขา detail มันก็จะเป็นแบบสายแข็งๆนิดนึงอะ
แต่ว่าเขาก็มีความแบบเย็บปิดด้วยหนังนิ่มนะ
แต่ว่าเวลาสะพายลองสะพายแล้วไม่เจ็บเนาะ
มัน
ชอบวัสดุมันอะอ๋อมันมีความหนังเงาๆด้วยนิดนึง
แต่ว่าอันนี้จะค่อนข้างเป็นสีดำแบบดำดำ
ดำเลยอะข้างหน้าก็จะเป็นแบ่งเป็น layer 3ชั้นชัดเจนเนาะชอบอีกแล้วมันใส่ iPhone ได้มันใส่ iPhone 12 ได้พอดีนะทุกคนตรงเนี้ย 12 Pro Max นะคะก็จะทำเป็นแม่เหล็กนะชอบตรงเนี้ยแบบมันแป๊กแบบอย่างเงี้ยข้างในก็จะมีความเป็นผ้ากำมะหยี่สีดำ
เขามีปั๊มร้านด้วย
ใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันใส่ของได้ไม่ได้ค่อยเยอะขนาดนั้นอะ
ด้วยความที่ถ้าเกิดใส่เยอะมันจะพองออกปะมันจะไม่อยู่ทรง
มันจะพองแล้วมันจะแบบ มันจะไม่ค่อยสวยอะพกได้
เรียกง่ายๆว่าจินจะไม่พกเยอะถ้าใช้แบบนี้
พกแบบพอประมาณอะ
แต่เราชอบไหนจินสะพายให้ดูซิ
มันจะคนละอารมณ์กับใบสีดำเมื่อกี้เนาะถึงเราจะมีกระเป๋าดำหลายใบแต่แต่ละใบก็ไม่เหมือนกันนะ
ใช่แล้วคือเราต้องมีต่างทรงกัน
ข้ออ้างช้อปปิ้ง
<laughs>
<laughs> นี่สะพายแล้วก็จะประมาณนี้นะ
นี่ใบนี้แค่ชอบคือเป็นกระเป๋าที่น้ำหนักเบาจุของลงไปเยอะๆแล้วก็ยังถือเบาๆสบายๆ
ข้างหน้านี้เขาก็จะพิมพ์ชื่อแบรนด์ชัดเจนเลยนะว่าเป็น Extraordinary
ทุกคนน่าจะเห็นแบบหลายๆคลิปหลายๆ vlog ก็คือจะเจอน้องเขาแล้วก็คนก็จะทักเข้ามาถามว่าอันนี้คือของกระเป๋าอะไรคะใบนี้ก็จะมีสายเป็นสายสะพายข้างแล้วก็มีหูหิ้วแบบนี้
น้ำตาลตัดกับครีมก็ถือแบบมินิมอลแบบสวยๆเก๋ๆไป
ก็ เราชอบเอาบัตรมาเสียบใส่ตรงนี้บ่อยมากพอใช้ใบเนี้ย
แต่ว่ามันพอดีเลยเนาะมันแบบมันไม่ต้องแบบแน่นอะมันแบบดึงออกได้ง่ายๆเลยอะ อันนี้มันจะไม่มีซิปนะทุกคนเขาจะทำเป็นแบบว่าตรงเนี้ยเพื่อแบบว่าหยิบจับตรงเนี้ยได้ง่ายอะนี่ตอนแรกมันจะแปะอย่างนี้ถ้าจะดึงออกก็ตึกออกมาแล้วก็เปิดอย่างนี้ได้เลยแล้วข้างในนะทุกคนมันก็จะเป็นแบบเขาจะบุเป็นกำมะหยี่สีแดงมันจะมีความแบบนุ่มๆด้วยความที่มันเป็นสีแดงมันเลยดูแพงไหม
อ๋อ มันจะมีช่องเอาไว้ใส่อย่างอื่นได้ด้วย
ช่อง
power bank ลิปแล้วเราก็เราชอบเอาลิปมาเสียบๆวางไว้ตรงนี้มันจะหยิบง่าย
เขาน่าจะออกแบบมาให้ใส่เป็นพวกโทรศัพท์ก็ได้นะเป็นโทรศัพท์เสียบแนวตั้งเข้าไปปะ
ใช่
เราอะชอบใช้หนังอย่างเงี้ยกันเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเลอะหรืออะไรเงี้ยมันทำความสะอาดได้ง่ายอุ๊ยแอบมีลิปด้วยอุ้ยเธอไม่เอาลิปออกเลยเคส
ลืมเอาออกเพราะว่าเพิ่งใช้
อ๋ อเพิ่งใช้ไปทำงานใช่ไหม
ใช่เวลาไปทำงานจะชอบใช้ใบนี้
อันนี้จริงก็จะมีเป็นใบใหญ่ของเขา เบาไหมแต่มันก็แอบหนักกว่าอันนี้หน่อยนึงก็ตามขนาดอะเนาะใบใหญ่มันจะใส่
เบา ใช่
MacBook รู้สึกจินใช้ 13 นิ้วได้
13 MacBook 13 นิ้วก็คือใช้กับใบใหญ่
ใช่ แต่ถ้าถามว่าใส่ 15 นิ้วได้ไหมเคยลองใส่แล้วมันใส่ไม่ได้นะขอทางให้ใบนี้หน่อยนะคะ <laughs> อันนี้เขาก็จะชื่อรุ่นว่าอะไรนะเคส
เออขอโทษค่ะ คามิล่า
อันนี้เขาเรียกสีอะไรอะ
สี beige and cream เลย
ดูแลง่ายมากเลยนะคือเราอะเป็นคนไม่ค่อยชอบเก็บกระเป๋าแบบเป็นระเบียบอะก็คือวางไว้แล้วก็มันยังไม่ลอกเลยอะ
detail เล็กๆของเขาก็คือจะมีความเก็บตรงขอบกระเป๋าแล้วข้างหลังก็จะมี detail เก็บขอบสีดำตรงนี้มันทำให้ดูมันดูเก๋ขึ้น
อ๋อนี่ไงเขามีเย็บแบบเป็นแบบตึ๊ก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 ตรงเนี้ยเห็นปะมันดูน่ารักเนาะ
เป็นร้านที่ค่อนข้างใส่ใจกับรายละเอียดของการเย็บของกระเป๋า
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะตรงเนี้ยเขาจะทำเป็นแบบนี้นะเหมือนเขาออกแบบรุ่นนี้ให้มันแบบไม่มีซิปจะได้แบบใส่ขวดน้ำเวลาไปออฟฟิศไปทำงานอะไรเงี้ยหยิบจับได้ง่ายด้วยความที่จะมีทั้ง MacBook ขวดน้ำแล้วก็ล่มแล้วก็อะไรคือเป็นคนแบกของเยอะอะซิป
ตรงนี้ก็สามารถใส่กระเป๋าตังค์แล้วก็บัตรเล็กๆน้อยๆจุได้เยอะมาก ก็คือเขาจะดีไซน์ที่ใส่ของไว้เป็นสัดส่วนเราสามารถแบ่ง partition ได้เลย
ส่วนนี้จะเป็นสายยาวนะทุกคนนี่ไม่ได้ใช้นะเป็นคนไม่ชอบใช้สายยาวรุ่นนี้รู้สึกว่ากระเป๋ามันใหญ่แล้วอะในความรู้สึกส่วนตัวนะพอเราสะพายสายยาวแล้วรู้สึกแบบทุกอย่างมันใหญ่ไปหมดเลยชอบถือเป็นแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วมันจะได้ความแบบเท่ๆนิดนึงอะนี่นี่ไหนเห็นปะโดยรวมทุกอย่างก็คือชอบนะแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ใช้บ่อย
ใบนี้ก็เป็นอีกใบที่เคสใช้บ่อย
ใช้บ่อย ถ้าดู
ชอบเป็นคนชอบทรงกระเป๋าแบบสะพาย
สะพายไหล่ อ๋อด้วยความที่เราเป็นคนตัวเล็กด้วยเปล่าถ้าเราแบบใช้แบบ crossbody อะมันจะรู้สึกแบบตันๆหน่อยไหม
เออใช่ใช่
ไม่ต้องเดานะว่าของใครเป็นของใครเพราะว่าของเราต้องเป็นสีดำแน่นอนเคยซื้อไอ้นี่นี่ของขวัญวันเกิดให้เคสไง
ใช่แล้วจินซื้อเป็นรุ่นสนุปปี้ให้เรา
เหมือนใบนั้นมันจะค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนักไปเคสก็เลยไปซื้อรุ่นนี้มาเพิ่มแต่ว่าใบนี้รู้สึกว่ามันเบานะ
เบาใช่
แต่เราคิดว่าอันนี้วัสดุหนังดีมากเลยเขาบอกว่ามันเป็นหนัง PU อะแต่เป็น PU แบบนิ่มๆอะทุกคนเนี่ยอันนี้เขาก็จะมีแบบว่า detail เป็นตรงนี้นะทุกคน
เป็นกิมมิคของร้านเขาอะที่เขาจะชอบเป็นแบบเหมือนทรงรูปทรงเข็มขัด
เราว่าสายมันนุ่มมากเลยแล้วข้างหลังอะที่ชอบมากเลยคือตรงเนี้ยมันมีเนี่ย
มันมีช่องใส่ iPhone เราสามารถหยิบ iPhone มาใส่ตรงนี้ได้ คือยัด iPhone 12 เข้าลงล็อกพอดีเลย แล้วเวลาที่เราสะพายเนี่ย
เออใช่
ด้วยความที่ iPhone 12 มันเข้าตัวเราใช่ป่ะ เราก็จะหยิบจับง่ายนี่ไงก็จะแบบอ่ะหยิบมาเล่น
อ๋อ
ข้างในของเขาก็อุ๊ย นี่มีของอยู่
อ้าว
<laughs> ข้างในก็จะโล่งๆ มีช่องซิปนิดนึง แล้วก็เอาไว้ใส่เหรียญได้ แล้วก็มีตรงนี้ที่ไม่มีซิป แต่ว่าก็เหมือนใส่อย่างอื่นได้นะ
เขาทำซับในมาแบบค่อนข้างแบบโอเคเลยอะเย็บซับในสวยแล้วมีป้ายแบรนด์มาเลยมีชัดเจนเนาะ
สำหรับเคสว่ามันจุของได้ไม่ค่อยเยอะไม่กี่ชิ้น แต่ว่ามันก็ครบสำหรับสิ่งที่เราจะใช้จะใส่แค่กระเป๋าตังค์ใบสั้น สเปรย์แอลกอฮอล์ลิป
ลิปสเปรย์
แล้วก็ AirPods
กระเป๋าแบรนด์เนี้ยคือมีของปลอมเยอะมากเลยก็ทุกคนอย่าลืมไปอุดหนุนของจริงนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้ไปกดของจริงกันได้นะทุกคน ใบนี้เรียกว่าสะพายเมื่อไหร่คนทักมาถามตลอดเลยนะใช่ไหม
โอ้โห ใช่
เขาจะมีความแบบสีขาวตัดสีทองมันทำสองสีนี้มาคู่กันมันดูแพงมาก
แล้วก็ดูแบบ match กับหลายๆลุคได้ง่าย
คิดอะไรไม่ออกก็หยิบมาใช้ตลอดเลยใช่ปะใช่ไหม
ถ่ายรูปเก๋ๆ ค่อนข้างชอบดีไซน์ของเขา แต่ว่าในเรื่องของวัสดุอะใจ
วัสดุ เราแบบเฉยๆกับวัสดุเลยอะที่มาของ layer box ก็คือตัวนี้เนี่ยแบ่งเป็น3ชั้นชัดเจน
ข้างในของเขาก็จุของได้ก็กลางๆ ส่วนใหญ่ที่ใส่ก็คือเป็นกระเป๋าตังค์ใบสั้น แล้วก็โทรศัพท์ power bank แล้วก็
แค่นั้น
AirPods ประมาณนี้
เนาะน้ำหนักค่อนข้างเยอะรู้สึกว่าประมาณครึ่งวันอะจะเริ่มรู้สึกปวดไหล่แล้วรุ่นนี้ว่าหนักแล้วใครได้ใช้รุ่นปาร์ตี้ก็จะรู้ว่ารุ่นนี้มันเบาขึ้นมาเยอะเลย
ใบนี้เคสก็จะไม่ค่อยใส่ไปทำงานเพราะรู้สึกว่าหนังของเขาจะต้องดูแลนิดนึง ตรงสีทองอ่ะมันจะเป็นตำหนิง่ายมาก เนี่ยอย่างเนี้ยเคสทิ้งไว้อ่ะดูดิมันลอกแล้ว
ลอกแล้วเดี๋ยวให้ดู ซื้อมาได้ประมาณปีกว่าๆป่ะ
แต่ก็อาจจะคุ้มค่ากับราคาเนี้ยแหละ
เวลาเราสะพายกระเป๋าอะเราจะสะพายแล้วก็ถือกันอย่างนี้ใช่ไหมหนังตรงนี้มันจะแบบว่าขาดง่ายมากเลยนะ
ใบนี้ของเคสเองเป็นคนที่ไม่ค่อยมีกระเป๋าสีดำ ก็คือชอบมากถึงขั้นแบบฝากเพื่อนหิ้วที่สิงคโปร์ เพราะว่าตอนนั้นไปช็อปไทยแล้วปรากฏว่าช็อปไทยไม่มี เพื่อนไปหาใบเนี้ยที่สิงคโปร์ให้เรา5ช็อปเลยนะ เพราะเราต้องการสีดำ
อันนี้ก็จะเป็นใบสีดำที่แบบมันคนละอะไรกับสีทองแบบนั้นเนาะอันนี้มันจะเป็นทองแบบทองส้มปะเคสทอง
มันเป็นสีทองสีทองเข้มๆ แต่ไม่ใช่สีทองโทนสว่าง อารมณ์แบบอันเนี้ยทองนี้จะติดน้ำตาลส้มๆ ถ้าทองของ Atreasurebox จะเป็นทองเหลืองๆแบบสว่าง
ถ้าสีดำอ่ะเฮ้ย
ต้องเป็นสีทองเข้ม
ทองเนี้ยดูแพงมากเลยตรงเนี้ยเขาจะเป็นหนังนะ
หนังเฮ้ยไม่แข็งนะ หนังเขานิ่มๆ
รอ
เป็นหนัง PU ที่ไม่ได้แข็งแล้วก็ไม่ได้นิ่มมาก ก็คือเป็นหนังที่แบบเป็นทรงอะ
ใช่ตรงนี้จะมีกำมะหยี่นะแต่อันนี้เขาทำเป็นทรงกล่องเลยเนาะตรงบริเวณตรงฐานเขาอะเขาก็จะมีความแบบทำเป็นขอบออกมาชัดเจนเลยเนาะเคสก็เวลาวางพื้นอะ
ข้างๆ น้องตรงที่อยู่ข้างล่างก็จะไม่ค่อยเลอะ
เขาเปิดอย่างนี้นะตัวเนี้ยดันขึ้นมาแล้วก็เปิดอุ้ยข้างในจุของได้เยอะมากเลยเคส มีที่เก็บบัตรด้วยอะแล้วตรงกลางก็จะมีซิปตัวนี้น่าจะเอาไว้ใส่เหรียญปะ
คนยังไงไว้ใส่ตังค์ คือถ้าเมื่อก่อนอะเคสก็จะไม่พกกระเป๋าตังค์ แล้วก็ใส่พวกตังค์เนี้ยเข้าไว้ในนี้เลย
จุของได้เยอะนะในความรู้สึกเราเยอะเลยแหละแล้วก็น้ำหนักเบา
แล้วที่ชอบก็คือเป็นคนชอบที่มันมีสายหนัง แล้วก็มีสายโซ่อยู่ในสายเดียวกัน
อันนี้เขาแบบว่ามี detail แบบตรงเนี้ยดึงขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นแบบเป็น cross body ได้แต่ถ้าจะสะพายไหล่ก็คือแค่ดึงอย่างนี้ขึ้นมา นี่ก็จะสะพายไหล่แบบนี้ได้
Detail มันน่ารัก
เนาะ สวยใบนี้
ตัวนี้ซื้อเกือบ2ปีแล้ว แล้วคือตอนที่ซื้อมาเคสใช้บ่อยมาก มันเป็นกระเป๋าใบแรกที่เคสมี ตอนที่เริ่มทำงานแรกๆอ่ะ ก็อยากมีกระเป๋าแบบสะพายข้างสักใบหนึ่ง
พอเรามีกระเป๋าใบแรกเราจะใช้กระเป๋าใบนั้นแบบฉันคิดว่ามันสวยมากแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่แล้วก็ใช้ตลอดแบบ
ฉันจะไม่ซื้อกระเป๋าใบไหนเพิ่มแล้ว
ถูกต้อง
ตอนนี้ก็คือไม่เหลือแล้วแต่เราว่าถ้าเกิดว่าอยากซื้อกระเป๋าแบบแรกๆเริ่มจาก
ไม่เหลือแล้ว
Shine and Kid ก็โอเคเนาะ
ไม่ได้เรทราคาสูงมาก แต่ว่าก็ใช้ทน
ใบนี้ยังมีขายปะ
มีแต่แค่อาจจะเป็นสีอื่นเพราะไม่รู้ว่าตอนนี้สีดำยังอยู่ไหม
แปะลิงก์ให้เนาะ ต่อไปใบนี้เลย ยังไม่ได้เอาไปใช้เลยใบเนี้ย
น้องปุกปุย
ชอบตรงเนี้ย เคสบอกว่า I love ปุกปุย ของจริงมันสวยกว่าในรูปจริงๆนะ
ใช่มันเป็นสีดำที่ไม่ใช่ดำด้าน มันดำแบบมีความสว่างนิดนึงอะข้างหน้าเขาก็จะมี detail ที่เป็นเหมือนซิป แล้วก็วัสดุหนังของเขาก็คือจะเป็นหนัง
หนังนิ่ม
นิ่มๆ แต่ว่าจะเป็นการปั๊มลายที่เป็นแบบ
มันเลียนแบบลายหนังวัวปะ
ลายหนังวัว
แล้วข้างในอ่ะคือชอบช่องใส่บัตรจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงกลางก็จะมีซิปให้ ตรงนี้ซิปลื่นนะ ตรงนี้น่าจะเป็นพวกใส่เหรียญ แล้วก็ตรงนี้ก็แบ่งช่อง2ช่องใช้งานชัดเจนเนาะ
ข้างหลังก็จะมีอีกหนึ่งช่องเอาไว้สามารถใส่ บัตรหรือว่าใส่เงินไว้เพิ่มเติมตรงนี้ได้ด้วย
แล้วก็มีสายยาวมาให้
ใช่
เป็นหนังนิ่มๆนะ คิดว่าไม่น่าบาดไหล
หิ้วได้ไว้ถือได้เก๋ๆ
อันนี้ก็น่ารัก คิดว่าน่าจะได้ใช้บ่อยเพราะว่ามันเป็นสีดำอ่ะ น่าจะแมทกับได้หลายลุคอ่ะ เอาไปถือแบบกับเดทก็น่าจะเข้านะตัวเนี้ย
ใช่ แล้วก็ด้วยความที่แบบเขามีใส่ของได้จุของได้เยอะเนาะ
อันนี้ชอบ อันนี้ชอบมาก อันเนี้ยคือได้มาจากเคสซื้อเป็นของขวัญให้ นี่ JWpei ปั๊มตรงนี้ใช่ไหมหอไม่ปั๊มตรงนี้
ใบนี้ก็ราคาประมาณ 1,700 ปะหนังจระเข้ก็แต่งด้วยสีขาวตัดกับสีน้ำตาล
ลายจระเข้
เขาก็จะให้มา2สาย
อันนี้จะเป็นสายสั้น สายสั้นเขาจะทำเป็นสายโซ่นะ
มีเงาสี ไล่เฉดสี
ใช่ อ๋อ สาย2อันเนี้ยถอดได้นะทุกคน สายยาวอันเนี้ยมันปรับไม่ได้นะ คือยาวแล้วยาวเลยอะแต่เราสะพายแล้วก็ค่อนข้างแบบยาวเลยนะ ด้วยความที่รูปทรงของเขาอะมันจะเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมคางหมู
คางหมู
พอสี่เหลี่ยมคางหมูปุ๊บ เราก็รู้สึกว่าสูงน้อยกว่า160อะคิดว่าน่าจะสะพายแล้วรู้สึกว่ามันจะแบบ
ยาวไปเนาะ
มันจะตันอะเปิดมาข้างในก็จะเป็นทรงแบบ ทรงกล่องธรรมดาเลยนะ แบบนี้ไม่ได้แบ่ง detail อะไร ซิปตรงเนี้ยรูดลื่นอยู่ แต่ว่าข้อเสียของอันนี้คือเรารู้สึกว่า หนังมันแข็งแล้วมันเป็นคนไม่ชอบใช้กระเป๋าที่มันแข็งๆอะ
ที่มันพอมันแข็งปุ๊บอะทรงมันจะแน่นไปอะแล้วใส่อะไรก็ใส่ไม่ค่อยได้เยอะ
อ่ะข้างหลังเขาจะเป็นอย่างนี้นะ มีกระเป๋าให้
อ่ะสีมันน่ารักแต่วัสดุยังไม่โดนใจแต่เรารู้สึกว่าแบบหนังมันจะแข็งหน่อยปะ
ใช่ด้วยอ๋อ เนี่ยพอหนังมันไม่นุ่มอ่ะมันใส่โทรศัพท์ iPhone ได้ก็จริงนะ แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมใส่แล้วมันก็อึดอัดน้องอ่ะ นั่นแหละใครที่แบบชอบกระเป๋าที่รูปทรงแปลกๆหน่อยอ่ะ ที่แบบว่ามีดีไซน์เก๋ๆแล้วลองไปดูใบนี้กันได้นะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าใช้ไหมก็ใช้นะ เพราะว่าเครสซื้อให้ไง
ดีมากค่ะ นี่ก็เป็นกระเป๋าของทารูล่านะคะ ใบนี้จะเป็นแนวแบบไซส์เล็กๆสำหรับเหมาะกับการพกพาไปง่ายๆ รู้สึกว่าเขาอ่ะจะทำดีไซน์เป็นหนังงู
งูนี้
เราเป็นคนชอบ detail หนังงูนะ แล้วก็สีเขาจะเป็นสีชมพูแบบตุ่นๆนูดๆอ่ะสภาพการใช้งานก็อาจจะดำนิดนึงนะคะ
ประมาณนี้
เพราะว่าใช้บ่อยเหมือนกันตัวนี้ <laughs> ชอบสายหนังบวกกับสายโซ่
ที่ว่า จะได้ทั้ง cross body แล้วก็สะพายไหล่เนาะ ก็ดึงขึ้นแล้วก็จะได้เป็นลักษณะนี้ แล้วก็สายปรับได้นะ ตรงนี้มีหลายระดับเลยอะก็จะมีแม่เหล็กอย่างนี้นะ ตัวปิดเปิดของเขาเปิดมา ข้างในก็จะมีแบ่งเป็น2ช่องนะคะทุกคน แล้วก็ตรงกลางจะมีเป็นซิป เอาไว้ใส่เหรียญใส่บัตร แล้วก็มีช่องตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีใส่บัตรได้ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ก็จะมีซิปของเขา ซิปของเขาตรงนี้ก็จะใส่บัตรใส่เหรียญได้เหมือนกันเนาะ หนังเราชอบนะ Torula เป็นแบรนด์ที่ขายอยู่ใน SOS ใช่ปะ
อืมดูใช่
แล้วมันเป็นกระเป๋าหนังนิ่มอะ
เขาเรียกวัสดุของเขาค่อนข้างคุ้มกับคุ้มค่ากับราคา
สมราคา โห วัสดุเขาดีมาก อันนี้คือแบบใช้มานานแล้ว
ก็ใบนี้ก็ประมาณ2ปีแล้วปะเราจำได้ว่าซื้อเมื่อประมาณ2ปีที่แล้ว
ยังไม่พังเลยทุกคน
เป็นกระเป๋าใบที่2ต่อจากน้องชายแอนคีท
เนี่ย ซิปยังไม่ติดเลยเคส คิดว่าแบบราคากับวัสดุไปในทิศทางเดียวกันมากๆ แล้วก็เขา
กระเป๋าเบา
ออกแบบดีไซน์ที่มันแบบเห็นแล้วแบบ อ๋อ นี่คือ Torula นะ
ใช่ใช่เราชอบตรงนี้
ลองไปดูนะ กระเป๋าแบรนด์นี้แบบแนะนำมากๆเลย
อ๋อแล้วก็มีกระเป๋าผ้าด้วยเพราะว่าจินก็ยังชอบใช้กระเป๋าผ้าอยู่
เหมือนช่วงเนี้ย คนกลับมาฮิตกระเป๋าผ้าปะ
ขอบ เป็นลายฟอนต์เป็นแบบมินิมอลเท่ๆหน่อย
ใบนี้คือดังมากๆเลย อันนี้เอาไปใช้แล้วนะ แต่ว่าไม่ถอดป้าย เพราะว่าทำใจถอดไม่ได้
ต้องการให้น้องใหม่อยู่ตลอดเวลาเอ้ยฉันเพิ่งซื้อมามันยังใหม่อยู่นะ
เขาจะพิมพ์เป็นฟอนต์สีดำอักษรภาษาอังกฤษ ตอนแรกมันจะเห็นเหมือนสี่เหลี่ยมใช่ปะ พอจุแล้วมันก็จะแบบ
น้องจะเป็นทรงครึ่งวง
ผ้าแคนวาสนะ ราคา 400 ตีไป
แต่ว่าผ้าเขามันก็เป็นแคนวาสที่หนาแล้วก็ดูตัดเย็บมาอย่างดีค่อนข้างคุ้มค่าอยู่นะ
ตัดเย็บดี เคยเห็นคนเอาไปซักอะทุกคน แล้วข้อเสียของมันคือตรงเนี้ยมันจะลอกอะ
สีจะซีดลง
ใส่ของได้เยอะมาก แล้วเราก็จะใส่ของไปแบบไปส่งของบ้าง ก็จะใช้กระเป๋าใบนี้ แล้วก็ใส่ไปคาเฟ่ไปถ่ายรูปอะไรเงี้ย ล่าสุดไปตลาดที่ลง IG Story ไป ก็ใส่ใบนี้ไปเที่ยว
ก็ใบนี้เพราะว่าเอาไปช้อปปิ้งอุ๊ยแอบเห็นตังค์10
อย่างเงี้ยเหมาะมาก
บาท เอาอีกแล้วขโมยตังค์เพื่อน
เฮ้ยไม่ได้นะ
สีออกครีมครีมเบจๆหน่อยแต่ตัวนี้จะเป็นสีขาว
อันนี้จะเป็นแคนวาสเหมือนกันเนาะเคนเนาะ
แคนวาสเหมือนกันแต่ตัวนี้ผ้าหนากว่านะของ Gentlewoman หนากว่า
อันนี้จะแบบว่ามีความเหมือนแบบคล้ายๆอารมณ์ผ้าดิบเนาะ
ใช่ไม่น่าล่ะมันใช้แล้วมันดูเป็นมินิมอลดี
รู้สึกแบบใช้แล้วสวยมาก ตอนนี้ก็คือติดใช้ใบนี้มาก แต่ใบนี้ก็คือซื้อมาก็ยังใช้อยู่ อันนี้จะเป็นทรงแบบคนละทรงนะ อันนี้จะเป็นทรงยาวๆ ส่วนอันนี้จะเป็นทรงแบบ
อ่ะให้ทุกคนดูทรงเทียบกัน
ทรงสี่เหลี่ยม นี่ซักแล้วก็ยังแบบว่าฟอนต์ยังอยู่แบบชัดเจนเลยนะ ไม่ได้มีความหลุดลอกอะไร ข้างในก็กระเป๋าผ้าทุกคนเป็นโล่งๆอย่างนี้นะ ตรงนี้เขาจะมีไว้ใส่แบบเนี่ยใส่ของได้ ตรงนี้แมสสะพายแล้วก็จะเป็นทรงแบบเนี่ย
เหมือนจะมีของแอบอยู่อีกแล้ว
นี่ก็จะเป็นทรงแบบเขาเรียกอะไร สี่เหลี่ยม
ทรงก็คือจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
แต่ถ้าถามว่าอันไหนใช้บ่อยกว่า ก็จะเป็นน้องอันนู้น
น้อง Gentlewoman
เฮ้อของใหม่ไม่ใช่อะไรใช่
ตัวเมื่อกี้อ๋อ
นี่ อันนี้คนจะเคยเห็นมันแอบไปโผล่ในคลิป unbox ถ้าใครยังไม่ดูจิ้มไปดูนะ ปักหมุดไว้ให้ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าแบบว่ากระเป๋าถักแบบนี้นะ เราว่าวัสดุมันโอเคเลยในเรทราคาที่แบบว่าไม่ถึง 200อะทุกคน
ร้อยกว่าเองขาวอ่ะก็คือสีขาวเลยอ่ะ
สีจะออกแบบความแบบไม่ได้ขาวจั๊วปะ
ขาว แต่ก็ไม่ใช่สีครีมด้วยเราสามารถจุของได้เยอะนะด้วยความที่น้องเขาเป็นแบบสะพายข้างใส่กันแดดใส่เครื่องสำอาง
แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมี detail อย่างนี้นะ มันก็จะมีความเป็นแบบเปียสองข้าง น่ารัก แล้วเวลาสะพายแล้วมันก็จะห้อยลงมาอย่างเงี้ย มันก็จะมีความแบบตุงๆลงข้างล่างที่ตูด
มันก็จะห้อย
เดี๋ยวเคสจะเอาไป
หัวหินเดี๋ยวลองไปใช้ดู
โอเค ใครที่แบบว่าชอบกระเป๋าที่เรา unbox มาไปกดดูที่ลิงก์ข้างล่างที่เราจะไปปักหมุดไว้ให้นะคะ แต่ว่าถ้าในอนาคตเราสองคนแบบว่าซื้อช้อปปิ้งกระเป๋าเพิ่มเติมก็จะมารวบรวมแล้วก็เปิดกรุกระเป๋ารอบที่2เนาะ
เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่าตอนนี้ซื้ออะไรใบใหม่มาแล้วบ้าง
พอเรามีกระเป๋าหลายๆใบอ่ะมันแต่งตัวแล้วมันรู้สึกว่าสนุกขึ้นอ่ะ
เรารู้สึกว่ากระเป๋ามันช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนลุคได้ ถ้าเราใช้ใบนี้เหมาะกับลุคเนี้ยมันก็จะได้อีกลุคหนึ่งไปเลยฉะนั้นเราก็ควรจะมีกระเป๋าไว้หลายๆใบไง
นี่ไงล่าสุดถึงได้ไปซื้อ2ใบ
ใช่ <laughs> หรือว่าอยากให้เราเปิดกลุ่มอะไรอีกก็พิมพ์มาข้างล่างนี้เลยนะ
งั้นวันนี้เราก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเรานะคะ บ๊ายบา
บาย
ย